เอสวัสดีครับ วันนี้ผมจะลองมาเป็นนักเต้นที่โหดที่สุดครับผม นี่คือ Portal to the Cosmobeat ครับ ผมไปเจอมาใน itch.io ครับผม น่าจะเป็นแบบว่าโปรเจกต์ทำส่งเรียนจบครับ ของคนหนึ่งในไอที่ผมไปเห็นมานะ ก็ตัวเกมก็คือให้เราเต้นแข่งกับคนอื่น แค่นั้นแหละครับ <laughs> ก็คือมันน่าจะโจ๊กดีเว้ย ไปลองดูกัน ก็สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่channel ของฉันเอง มีหลายคนถามฉันว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นนักเต้นที่เก่งขึ้น นายน่าจะไม่ได้ถามฉันนะ แต่ฉันน่ะเต้นเก่งอยู่แล้วด้วย และเพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันจะมาตอบคำถามนี้กันแล้วกัน <laughs> ทำไมมันเดินอย่างนั้น อ๋อ กดเพลงอ๋อมัมแม่ เอ้า W A S D ฮะ X กับ Y Y เหรอ เฮ้ย Now you really want to move your arm A N what คือมันต้องกดไอ้คีย์ค้างไว้เว้ยแล้วขยับเมาส์อะ Y มันไม่ใช่ Y อะ มันคือ Z เว้ย Z กับ X อู้อู้ Now you <laughs> หาเป็นไร Now you just move your body and your head and freestyle อืม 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 เป็นไง โจ๊กไหม <laughs> อันนี้คือทำอะไร ให้เต้นตามเพลงเหรอ <laughs> Best Dance Tutorial ไลฟ์อยู่ด้วย ลูก โอ้ทำไมแม่ตัวเขียวเลย แม่รู้แล้วว่าสักวันหนึ่งวันนี้จะต้องมาถึง แต่แม่ไม่คิดเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้ คืออย่างนี้ พวกเราน่ะ ฮะ we have a special destiny พวกเรามีพรหมลิขิตที่วิเศษมากๆ ในระหว่างที่คนในครอบครัวของเราเนี่ย ถึงจุดหนึ่งของช่วงอายุแล้วเนี่ย ฮะ พวกนั้นจะต้องใช้แบบว่าเปิดประตูมิติเพื่อไปต่อกรกับศัตรูของเรา <laughs> ในการเต้น <laughs> แข่งเต้น แม่ทำไมแม่ เอวแม่สุดยอดมาก แซ่ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คืออะไร อันนี้เขาแบบใช้เต้นบัลเล่ต์ป่ะ แม่เดินต๊อแตะต๊อแตะ ลูกไอ้ริบบอนอันนี้น่ะ สามารถเปิดประตู portal ได้ เดี๋ยวแม่ทำให้ดู ส้นสูงแม่สุดยอดมาก ถอยไปหน่อย <laughs> โอ้ย ว้าวเปิดได้จริงด้วย โอ้ yes วุบเอาเข้าไปเลยเหรอ เอาโยนเข้าไปด้วย <laughs> จะได้กลับบ้านได้ <laughs> โอเค เขาทำดีมากเลยนะ ถือว่าเป็นแบบว่าคุณ ถ้าเกิดว่าแบบคุณอยากเริ่มทำเกมอินดี้ต่อนี่คือทำได้แน่นอน นี่คือมาอยู่ในผับเหรอ คือ Oh my god ไอ้คือดื่มนี้ค่อนข้างจะซ่ามากๆเลย ชี <laughs> ชื่อเฮอกับชี อย่า โอ้ยเพลงมาแล้ว Oh my god Can you believe the ring is here รู้หรือเปล่าว่าไอ้ที่ชื่อ The Ring มาอยู่ที่นี่ด้วยนะ แน่นอน เป็นนักเต้นของไอเจนของเราเลย <laughs> เบื่อโลกจัง Girl moment <laughs> เอ้ย ทำไมทำตัวอย่างนี้เรา นายช่วยแบบออกไปจากตัวฉันทีได้ไหม ฮะ โอ้ นั่นไงเธออยู่นั่น ว้าว โอ้โห <laughs> มีสเก็ตบอร์ดด้วย โอ้โหช็อกเลย โอ้ <laughs> เต้นอยู่บนสเก็ตบอร์ดวะ ฉันขอท้าเธอเพื่อมาสู้แข่งเต้นกับฉัน ได้เลย Show me what you got then เอาเต้นเลย โอเค อันนี้คือให้เราเต้นได้เลยใช่ป่ะ <laughs> มันบังคับทุเรศมากเลยอ่ะดูดิ เอ้า นี่คือกูโชว์สเต็ปไปแล้วเหรอ <laughs> ทุเรศมาก เอ้า เขาจะเต้นแข่งกับเราอ่ะ โอ้โห ฮะ ออกสเต็ปได้เลยป่ะเนี่ย What อ๋อเต้นตาม โอ้โห โอ้ยาก ยากยากเอาหมุนเอาหมุนหัวหมุนหัวง่าย อืมอืมโอ้โหเราเต้นแบบแข็งใช่ปะโอ้โห อุ้ยยากว่ะเฮ้ยนี่ได้นี่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบฮึบ ฮะ มัน sensitivity ผมเมาส์ผมมันทุเรศอ่ะมันไม่ได้อ่ะ <laughs> หัวละขาหัวละขา อืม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  ทุเรศ <laughs> โคตรทุเรศ อืมอืมอืม โอเคโอเคอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> คืออันนั้นเขาหมุนตัวแบบเต็มที่เลยแล้วหมุนได้แค่หัวกระโดดแล้ว <laughs> เหมือนโดนบังคับให้มาเต้นนะ <laughs> ฮึบฮึบ นี่แหละนี่คือวิธีถ้าเกิดว่าผมไปเต้นที่ในผับนะจะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> อืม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 เฮ้ยนี่ได้นี่ได้ได้ ฮะ อะไรวะ หมุน <laughs> เต้นอยู่ข้าง อุ้ยอุ้ยยากมาก อืมอืมอืมทุเรศ <laughs> ผมพยายาม ฮะ หมุนหมุนอืม ยากมาก ฮะฮะเอาหมุนหมุนได้ โอเค โอเค นี่นะคะ เราจะเล่นstep กลับลงมาเดี๋ยวยกขาขึ้นมายกขาขึ้นมา ยกขาไม่ยกซ้ายยกขาขึ้น แล้วก็คราวนี้เขย่าหัวเขย่าหัวแล้วก็ สไลด์ขาไปทางด้านขวา คือ อืม ตอนนี้หมุน หมุนแขนซ้ายและแขนขวาของคุณ บริหารต้นขานะครับ เป็นไงสกอร์แม่ง200,000กว่า <laughs> ทำอะไรวะเนี่ย จบแล้วเหรอ เฮ้ยเพลงมันกำลังจะ drop แล้วเนี่ย ไม่ละไม่ละฮึบ โอเคเราจะไปกันแบบง่ายๆกันก่อนนะคะเป็นสำหรับ beginner friendly อันนี้เราจะเริ่มขึ้นขั้นยากขึ้น เหมือนบอกว่าทำเหมือนกำลังจะต่อยคน <laughs> หมุนหมุน โยกโยกหัวโยกหัว โยกหัวเสร็จแล้วก็ ตกขาข้างนู้นไป ตอนนี้โอเค โยกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต เหมือนโยกแท่งไฟ อือฮึตอนนี้โอเคหมุนอันนี้หมุนง่ายหมุนง่ายหมุนง่าย เออผิดผิด อ้าวโอ้อันเดิมโอเคทำแรงขึ้นกระโดดสูงขึ้น ฮึบฮึบ จบแล้ว แรงเอ longest combo เราไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย แล้วได้ต้อง300,000 accuracy 84ว่ะไม่ได้ทุเรศเลยเนี่ยไม่มี miss เลยด้วย เอาเรื่องว่ะ เป็นไงจบเลย เป็นเกมที่รวดเร็วทันใจมาก <laughs> เราไปลองฟรีสไตล์ไหม คือเดี๋ยวนะ ผมว่า นี่ setting target frame rate input sensitivity ถ้าเกิดว่าเราเอาลงไปมันจะช่วยไหม ไปลองฟรีสไตล์กันดิ ทำดีเหมือนกันนะ <laughs> คือเป็นเกมแบบมินิเกมที่ตลกดี ถ้าเกิดว่าอยู่ในสวิชน่าจะสนุกดี <laughs> มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีอะมันก็ยังแบบ เขาจะเปลี่ยนท่าปะ อ๋อไม่เปลี่ยน อ่ะ อันนี้คือแบบ เอาให้มันแบบใกล้เคียงที่สุดเท่าที่ใกล้เคียงได้ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ดี โอ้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  อันเนี้ยยาก ที่ผมตั้งใจมาก อ๋อ อืม โอเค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  อืม ต้องได้500,000ดีเราเนี่ย อืมอืม ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวากระโดดหมุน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  โอ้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  โอเค อันนี้ยากมากเลย โยโย น่าตายมาก โอเค โอ้อันนี้ยากละอันนี้มันทำยังไงวะอ๋อมันต้องหมุนตัวไปด้วยลืมกดตัว เฮ้ยเฮ้ยผมว่ารอบนี้มีสิทธิ์ที่เราจะทำได้ดีแป๊บนึงนะต้องแป๊บนึง <laughs> ไม่ขามึงเป็นอย่างนั้นหรอ อือดืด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  อือ เดี๋ยวนะ วึบ วึบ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 ค่อนข้างดี โอเค สองสามโอเคโอเคใกล้ละใกล้ละ <laughs> ทุเรศอันเนี้ยทุเรศ เว้ยแต่เพลงมันดีจังวะเพลงมันค่อนข้างจะ banger อยู่เนี่ย อืม หมุนด้านไอ้สีเขียวก่อน ฮึบ แล้วก็ค่อยหมุนทั้งอัน เฮ้ย godlike ว่ะ รอบเมื่อกี้เราได้เยอะขนาดนี้ปะวะนี่ได้200,000แล้วนะเว้ย multiplier 2.2 ทำไม่ได้อะ มาครับไปยกมือขึ้นมา โอ้ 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 ฮึบ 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ตึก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 แล้วก็ปรื๊บสไลด์ไป โอเคโอเค ฮึบฮึบผมไปมาก โอ้โหเหมือนแบบก๊อปปี้กันมาเลยอ่ะ โอเคอันนี้ง่ายนี่ง่ายง่าย เฮ้ยถึงปะวะ โอ้ยโอ้ยพลาดเลย <laughs> 300,000เท่าเดิมว่ะ accuracy น้อยลง <laughs> ได้80 แค่นี้แล้วกัน ตลกดี ถือว่าเป็นเกมแบบเบาสมองอะ ก็ไปลองดูกันได้นะเผื่อใครแบบว่าได้มากกว่าผมเว้ย ผมได้รอบแรกน่าจะได้84แต่ไม่รู้ว่าได้สกอร์เท่าไหร่หนุกดีหนุกดีถือว่าเป็น เกมแบบเกมสำหรับไอ้โปรเจกต์จบก็ถือว่าเก่งนะ โอเคฮะประมาณนั้นแหละ ผมคงไม่ได้เป็นนักเต้นที่เก่งที่สุด <laughs> แต่น่าจะผ่านโอลิมปิกนะ โอเคแค่นั้นแหละครับบ๊ายบาย